สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนป.6 ทุกคนนะคะ เข้าสู่ชั่วโมงคณิตศาสตร์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็ยังอยู่กับครูโบคนเดิมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็เข้าสู่ EP ที่ 14 แล้วนะจ๊ะ อยู่ในเรื่องของโจทย์ปัญหาหรมและครนเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งใน EP ที่ 13 เนี่ย เราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาหรมและครนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เรายังไม่ได้หาคำตอบเนาะ สำหรับ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่พานักเรียนนะคะ หาคำตอบจากโจทย์ปัญหาหรมและครนหลังจากที่ได้วิเคราะห์โจทย์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการของการแก้โจทย์ปัญหาหรมและครนกันก่อนนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เมื่อเราเจอโจทย์ปัญหาหรมหรือครนนะคะสิ่งแรกที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการวิเคราะห์โจทย์ให้ออกนะคะ ว่าโจทย์ปัญหาข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาหรมหรือโจทย์ปัญหาข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาครนนะคะ หลังจากวิเคราะห์โจทย์เรียบร้อยแล้วขั้นตอนที่2นะคะ นั่นก็คือการคำนวณหาคำตอบ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาคำนวณหาคำตอบของโจทย์ปัญหาหรมและครนด้วยกันค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนความแตกต่างของโจทย์ปัญหาหรมและครนกันก่อนดีกว่านะคะ ว่าโจทย์ปัญหาหรมและครนนั้นแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เผื่อนักเรียนคนไหนไม่เข้าใจในการวิเคราะห์โจทย์นะคะ จะได้ทบทวนสักหน่อยนึงเนาะโจทย์ปัญหาหรมนะคะ ก็จะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการหาร เป็นการแบ่งสิ่งต่างๆออกเป็นกลุ่มนะคะ ซึ่งคำตอบที่ได้จะมีค่าน้อยกว่าโจทย์นะคะ แต่โจทย์ปัญหาครนนะคะ จะเป็นการคูณ การหาพหุคูณของจำนวนนะคะ ซึ่งคำตอบที่ได้ก็จะมีค่ามากกว่าโจทย์นะคะ ก็จะตรงกันข้ามกับหรมอย่างชัดเจนนะคะ และโจทย์ปัญหาหรมก็มักจะมีคำว่ามากที่สุดนะคะ แต่ก็ไม่เสมอไปนะ ในขณะเดียวกัน โจทย์ปัญหาครนก็จะมีคำว่าน้อยที่สุดค่ะ แต่ก็ไม่เสมอไปเช่นกันนะคะ บางโจทย์อาจจะเอาคำพวกนี้มาหลอกเรา ทีนี้เรามาทบทวนลักษณะของโจทย์ปัญหาหรมและครนกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ ลักษณะของโจทย์ปัญหาหรมและครนเลย ถ้าเป็นหรมเนี่ยจะเป็นการแบ่งสิ่งต่างๆออกเป็นกลุ่มนะคะ หรือการแบ่งพื้นที่ หรือการปักเสาปลูกต้นไม้รอบรั้วนะคะ แต่ถ้าเป็นครนจะเป็นการแบ่งสิ่งของ แต่เป็นการแบ่งเรียบร้อยแล้ว แล้วไปถามหาจำนวนที่มีอยู่เดิมก่อนที่จะแบ่งนะคะ ซึ่งแตกต่างจากการแบ่งของหรมนะ หรมคือการมีอยู่แล้วแบ่งออกตอนนั้นเลย แต่ครนเนี่ยคือแบ่งเรียบร้อยแล้ว แล้วบอกจำนวนที่แบ่งแล้วมาให้เราย้อนอดีตกลับไปหาจำนวนที่มีอยู่เดิมก่อนที่จะแบ่งนะคะ และอีกเรื่องนึงของครนที่สำคัญนั่นก็คือเรื่องการนัดพบ เป็นเรื่องของเวลาจะมาเจอกันอีกทีเมื่อไหร่ นาฬิกาปลุกจะดังพร้อมกันอีกเมื่อไหร่ หรือการตีระฆังจะตีพร้อมกันอีกเมื่อไหร่นะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นการคำนวณ หาหรมและครนนะคะซึ่งจะไม่ใช่เรื่องยากเลยเพราะนักเรียนได้ฝึกฝนการคำนวณหรมและครนมาเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งการคำนวณหาหรมและครนเนี่ยก็มีกันอยู่3วิธีนะจ๊ะวิธีแรกนั่นก็คือวิธีการหาตัวร่วมในหรมเนี่ยจะเป็นการหาตัวประกอบร่วมแต่ถ้าในครนจะเป็นการหาพหุคูณร่วมวิธีนี้ครู ส่วนตัวครูเองนะครูมองว่าเป็นวิธีที่ซับซ้อนและก็ยุ่งยากที่สุดนะคะวิธีต่อไปค่ะเป็นวิธีการแยกตัวประกอบค่ะวิธีนี้ก็จะง่ายขึ้นกว่าวิธีแรกนะคะแต่ก็ยังซับซ้อนอยู่ดีนะคะต่อไปวิธีที่3เป็นวิธีที่ยอดนิยมแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ซับซ้อนและทำได้ง่ายนะคะนั่นก็คือวิธีการหารสั้นนั่นเองค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาใช้วิธีการหารสั้นในการคำนวณหาหรมและครนในโจทย์ปัญหากันค่ะไปดูโจทย์ปัญหาข้อแรกกันเลยนะคะขออนุญาตยกข้อนี้ขึ้นมาเป็นข้อแรกนะคะน้ำหนึ่งต้องการแบ่งที่ดินนะคะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่าๆกันให้มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่จะทำได้โดยมีที่ดินขนาดกว้าง100เมตรยาว180เมตรน้ำหนึ่งจะแบ่งที่ดินได้กี่แปลงแต่ละแปลงมีขนาดเท่าไหร่การแบ่งที่ดินออกเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดเท่าๆกันโจทย์ปัญหาข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาหรมค่ะ เราได้วิเคราะห์ไปแล้วนะจ๊ะใน EP ที่แล้วจำได้ไหมนะคะดังนั้นครูขอข้ามการอธิบายในประเด็นนี้ออกนะคะเมื่อเราวิเคราะห์โจทย์แล้วนะคะว่าข้อนี้ใช้วิธีการหรมนะคะเราก็จะมาเริ่มการหาหรมกันเลยนะคะซึ่งตัวเลขที่โจทย์มีให้นะคะนั่นก็คือความกว้างและความยาวของที่ดินซึ่งกว้าง100เมตรนะคะยาว180เมตรนะคะหาหรมโดยวิธีการที่ครูบอกแล้วว่าง่ายที่สุดนั่นคือวิธีการหารสั้นค่ะเราก็ตั้งหารสั้นเลยค่ะ นะคะหลังจากนั้นหาเลขมาหารที่หาร100กับ180ลงตัวและง่ายๆเลยนั่นคือเลข10ค่ะ หารไปเหลือเท่านี้เหลือเท่านี้วิธีการนี้เราผ่านมาแล้วนะคะ หลังจากนั้นมีเลขตัวใดหาร10และ8ลงตัวอีกไหมคะถ้าไม่มีแล้วก็ขีดเส้นใต้เป็นการจบการหาหรมแต่ถ้ามีนะคะก็ไปเอาตัวเลขตัวนั้นมาหารต่อนะคะซึ่งในตอนนี้มีอีกตัวเลขหนึ่งค่ะที่สามารถหาร10และ18ได้ลงตัวนั่นคือเลข2ค่ะ ได้5และได้9นะคะทีนี้5กับ9มีเลขใดหาร5กับ9ลงตัวทั้ง2ตัวไหมไม่มีขีดเส้นใต้เลยค่ะหรมนักเรียนจำได้ไหมคะว่าหรมเป็นเลขใดและเลขใดคูณกันบ้าง นี่ค่ะต้องเป็นตัวหารค่ะนั่นคือ10คูณกับ2นะคะหรมอยู่ตรงนี้นะคะ5กับ9ไม่เกี่ยวข้องนะจ๊ะเราวิเคราะห์โจทย์ว่าเราต้องการหาหรมของ100และ180ซึ่งได้แล้วว่า10คูณ2นั่นก็คือ20นะคะแปลว่าคำตอบของโจทย์ข้อนี้นะคะน้ำหนึ่งจะแบ่งพื้นที่ได้แปลงที่มีขนาดยาวด้านละ20เมตรค่ะ เรียบร้อยเสร็จแล้วนะคะแค่นี้ก็ได้คำตอบแล้วง่ายๆเองใช่ไหมไปดูข้อต่อไปกันเลยนะคะข้อต่อไปบอกว่าคุณพ่อต้องการล้อมรั้วสนามกว้าง40เมตรยาว56เมตรโดยให้เสาแต่ละต้นห่างเท่าๆกันและใช้จำนวนเสาให้น้อยที่สุดคุณพ่อต้องใช้เสาทั้งหมดกี่ต้นและต้องปักเสาแต่ละต้นห่างกันกี่เมตรโจทย์ปัญหาข้อนี้นะคะถึงแม้ว่าจะมีคำว่าน้อยที่สุดอยู่ตรงนั้นนะคะแต่โจทย์ปัญหาข้อนี้เป็นการที่เราต้องการแบ่งความยาวรอบพื้นที่ออกเป็นเท่าๆกันเพื่อปักเสาถูกต้องไหมคะแล้วให้ใช้เสาน้อยที่สุดการใช้เสาน้อยที่สุดแปลว่าต้องปักเสาให้มากที่สุดนะคะดังนั้นข้อนี้ไม่ใช่ครนนะคะถึงแม้ว่าจะมีคำว่าน้อยที่สุดข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาหรมค่ะ นะคะเราก็ใช้หรมไปแก้ปัญหากันเลยนะจ๊ะ ด้วยวิธีการหารสั้นค่ะเราก็ตั้งหรมเลยค่ะตอนนี้ตัวเลขที่เรามีนั่นก็คือ40เมตรกับ56เมตรนะคะเราก็ตั้งเลยกว้าง40เมตรค่ะยาว56เมตรหาเลขมาหารพร้อมๆกันทั้ง2ตัวนั่นก็คือเลข8ค่ะได้ชึบชึบ5กับ7หาเลขมาหาร5กับ7ทั้ง2ตัวให้ลงตัวพร้อมกันมีไหม ถ้าไม่มีขีดเส้นใต้ค่ะแปลว่าจบการหารเพียงเท่านี้นะคะดังนั้นหรมของข้อนี้คือ8นั่นเองค่ะ และหรมบอกอะไรเราโจทย์ต้องการอยากรู้ว่าเสาแต่ละต้นจะต้องห่างกันเท่าไหร่นะคะดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบเลยว่าเสาแต่ละต้นจะต้องห่างกัน8เมตรค่ะไปข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปบอกว่า เป็นข้อรถประจำทาง3สายจำได้ไหมออกเดินทางจากจุดเดียวกันนะคะโดยรถประจำทางสาย A เนี่ยจะออกทุกๆ15นาทีรถประจำทางสาย B จะออกทุกๆ25นาทีและสาย C จะออกทุกๆ30นาทีหากรถทั้ง3สายเนี่ยออกพร้อมกันในรอบที่1ของวันนั่นก็คือเวลา6นาฬิกาอยากทราบว่ารถประจำทางทั้ง3สายจะออกจากจุดปล่อยรถพร้อมกันอีกครั้งถัดไปตอนกี่โมงนะคะตอนกี่โมง นะคะข้อนี้เป็นเรื่องของเวลาเป็นการพบกันอีกครั้งการวนมาเจอกันอีกครั้งนะคะเป็นโจทย์เรื่องเวลาข้อนี้ตอบได้ง่ายๆเลยว่านี่คือโจทย์ปัญหาของครน.นะคะได้วิเคราะห์ผ่านไปแล้วเนาะใช้วิธีการครน.นะคะ เลขที่เราจะเอามาใช้นั่นก็คือเวลาของรถทั้ง3คันนะคะตั้งแต่สาย A สาย B และสาย C นะคะตั้งหารเลยค่ะหาเลขที่หารทั้ง3ตัวได้ลงตัวพร้อมกันนั่นก็คือเลข5ค่ะไป ทีนี้3 5 6อย่าลืมนะคะว่าครน.ไม่จำเป็นต้องหารทั้ง3เลขลงตัวไปพร้อมๆกันก็ได้นะคะสามารถหารแค่2เลขลงตัวไปพร้อมๆกันก็ได้นี่คือการยกเว้นหรือกฎเกณฑ์ของครน.นั่นเองนะคะนักเรียนลืมไปแล้วหรือยังแปลว่าบรรทัดนี้เขาสามารถหารต่อได้อีกจ้านะคะดังนั้นครูขอเอาคู่ของ3กับ6หารแล้ว5ไม่ต้องหารต่อนะคะดึงลงไปเฉยๆเนาะโดยใช้แม่3มาหารนะคะแม่3หารเหลือ1 5ดึงลงมาเฉยๆ6ก็เหลือ2นะคะทีนี้เหลือเลข1 5 2ไปด้วยกัน3ตัวก็ไม่ได้ไปด้วยกัน2ตัวก็ไม่ได้แปลว่าเป็นการสิ้นสุดการหาครน.ขีดเส้นใต้เลยจ้ะนะคะครน.คือ เลขไหนที่เอามาตอบ ครน.คือทั้งตัวหารและผลหารนะคะเป็นตัว L คือ5 3 1 5 2จับมาคูณกันนะคะยังจำได้เนาะโอเคนะคะข้อนี้ก็จะได้ว่าครน.ของ15 25และ30นั่นก็คือ5คูณ3คูณ1คูณ5คูณ2นะคะคูณเป็นตัว L 5คูณ3คูณ1คูณ5คูณ2ได้คำตอบว่า150 150คืออะไร150คือเวลาที่รถจะมาเจอกันอีกครั้งใช้เวลา150นาทีแต่150นาทีเนี่ยมันไม่มีในความเป็นจริงถูกไหมเรามักจะเรียกเวลาเป็นชั่วโมงกับนาทีกล่าวได้ว่า150นาทีเรียกได้อีกอย่างหนึ่งว่ามันคือ2ชั่วโมงกับ30นาทีนั่นเองค่ะหมายความว่าอีก2ชั่วโมง30นาทีรถประจำทางทั้ง3สายจะออกจากจุดพร้อมกันเป็นครั้งที่2ค่ะถ้านักเรียนอยากรู้ว่ามันเป็นเวลากี่นาฬิกานะคะนักเรียนก็เอาไปบวกกับ6นาฬิกาที่เขาออกพร้อมกันครั้งแรกเนาะถ้าเขาออกพร้อมกันครั้งแรกเวลา6นาฬิกาก็ต้องบวกเพิ่มมาอีก2ชั่วโมง30นาทีแปลว่าเขาจะออกพร้อมกันครั้งที่2ในเวลา 8:30 น.นั่นเองค่ะถ้าโจทย์ถามลึกไปถึงตรงนั้นนะคะนักเรียนก็ต้องไปคิดเอาเองนะคะว่ามันจะเป็นช่วงเวลาประมาณตอนกี่นาฬิกาเนาะโอเคค่ะ ไปดูข้อต่อไปนะคะบอกว่านักว่ายน้ำ3คนว่ายน้ำออกจากจุดเริ่มต้นพร้อมกันแต่ละคนใช้เวลาในการว่ายไปกลับ36วินาที48วินาทีและ54วินาทีตามลำดับถามว่าทั้ง3คนจะมาพบกันที่จุดปล่อยตัวเมื่อเวลาผ่านไปกี่วินาที ข้อนี้นะคะเหมือนกันเลยกับข้อเมื่อสักครู่นะคะเป็นเรื่องของเวลาดังนั้นไม่ต้องคิดเยอะเป็นครน.แน่นอนจ้ามีนักกีฬาว่ายน้ำ3คนนะคะแต่ละคนว่ายได้รอบหนึ่งใช้เวลาไม่เท่ากันเนาะนะคะดังนั้นเราก็จะใช้เวลาของนักกีฬาแต่ละคนนะคะมาคำนวณหาครน.นะคะคนที่1 36วินาทีคนที่2 48วินาทีและคนที่3 54วินาทีหาครน.โดยการตั้งหารเลยค่ะ เราก็ตั้งหารนะคะใช้เลข6มาหารค่ะฟึบฟึบฟึบ อ่ะทีนี้ หารไปต่อ3ตัวไม่ได้นะคะขอไป2ตัวเนาะนะคะดังนั้นใช้เลข2มาหารนะคะ6กับ8ไปได้9ไปไม่ได้ปึ๊บปึ๊บ9ดึงลงมาเฉยๆนะคะตอนนี้ได้เลข3 4 9 3 4 9ไปด้วยกัน3ตัวไม่ได้ไป2ตัวได้นะคะหารไปเลยค่ะใช้เลข3มาหารนะคะเลขไหนไม่ได้ไปเลข4ไม่ได้ไปค่ะ3 1 3เลข4อยู่เฉยๆและ3 3เป็น9นะคะขีดเส้นใต้เลยนะคะจบการหารเรียบร้อยแล้วนะคะครน.คือเอามาคูณตั้งแต่6คูณ2คูณ3คูณ1แล้วก็คูณ3ตัวนี้นะคะ ดังนั้นครน.ได้ว่าเป็น432ค่ะ คูณกันเป็นตัว L เลยนะคะทั้งหมดเลยนะคะทั้งแนวตั้งที่เป็นตัวหารแล้วก็แนวนอนที่เป็นผลหารนะจ๊ะ432บอกอะไรเราคล้ายๆกับข้อเมื่อสักครู่นี้นะคะที่เป็นรถประจำทางเลยนี่คือ432วินาทีที่เขาจะไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ432วินาทีคิดเป็น7นาทีกับอีก12วินาทีค่ะนะคะดังนั้นนักเรียนจะสามารถตอบได้เลยว่านักกีฬา3คนจะมาพบกันที่จุดปล่อยตัวเมื่อเวลาผ่านไป432วินาทีหรือ7นาทีกับอีก12วินาทีค่ะข้อถัดไปนะจ๊ะแม่ต้องการทำคุกกี้เพื่อจัดแบ่งใส่กล่องไปขายไม่ว่าแม่จะแบ่งใส่กล่องละ15ชิ้น20ชิ้นหรือ25ชิ้นแม่ก็จะจัดคุกกี้ได้หมดกล่องพอดีถามว่าแม่ต้องทำคุกกี้อย่างน้อยกี่ชิ้นนะคะอันนี้จัดใส่กล่องบอกว่าจัดใส่กล่องได้เท่านี้แล้วถามว่าแม่ก่อนจะจัดใส่กล่องแม่ทำคุกกี้ไว้เท่าไหร่อันนี้ถามหาอดีตกาลถามหาว่าเดิมก่อนที่แม่จะแบ่งคุกกี้เนี่ยคุกกี้มันมีเท่าไหร่นะคะดังนั้นข้อนี้เป็นโจทย์ปัญหาครน.ค่ะ ไปค่ะคำนวณหาคำตอบกันเถอะนะจ๊ะเราก็ใช้เลข15 20 25มาตั้งนะคะซึ่งเป็นจำนวนคุกกี้ที่อยู่ในกล่องเนาะหารด้วยแม่5แน่นอนเป็นแม่ง่ายๆนะจ๊ะหารลงมาชึบชึบชึบอ่ะทีนี้ดูไปกันได้ไหม ทั้ง2ตัวหรือ3ตัวก็ไปไม่ได้นะคะดังนั้นแปลว่าจบการหารนะคะสิ้นสุดการหารขีดเส้นใต้เลย เรียบร้อยนะคะครน.ก็จะเป็น5คูณ3คูณ4คูณ5ซึ่งได้เท่ากับ300นะคะ300นี่คือ300อะไรแปลว่าแม่เนี่ยจะต้องทำคุกกี้อย่างน้อย300ชิ้นจึงจะสามารถแบ่งใส่กล่องแบบนี้ได้พอดีนะคะเรียบร้อยนะ ทีนี้ครูอยากจะให้สังเกต2ข้อนี้ให้ดีๆนะคะเพราะถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ง่ายแต่ว่ามันอาจจะทำให้นักเรียนสับสนได้นิดนึงนะคะข้อนี้เลยนะคะเป็นร้านผลไม้แห่งหนึ่งนะคะต้องการจัดผลไม้ใส่ถุงให้ได้มากที่สุดถุงละเท่าๆกันเพื่อวางขายชมพู่30ส้ม45แอปเปิ้ล60จะแบ่งได้มากที่สุดกี่ถุงแบบแรกโจทย์ต้องการให้ผลไม้ในถุงเดียวกันมีแค่ผลไม้ชนิดเดียวกันที่อยู่ในถุงเท่านั้นนะคะข้อนี้แน่นอนค่ะในเมื่อเป็นการแบ่งนะคะก็จะเป็นโจทย์ปัญหาของหรม.นะคะไปดูวิธีการทำกันเลย นะคะการแบ่งแบบนี้เขาเรียกว่าแบบไม่ปนกันนะคะแยกถุงใครถุงมันผลไม้แต่ละชนิดก็อยู่ในถุงของตัวเองนะคะไม่ไปปนกับผลไม้ชนิดอื่นนะคะเราก็ตั้งหารหรม.เลยค่ะชึบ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 ชมพู่30ส้ม45และแอปเปิ้ล60ค่ะ เราก็เอาเลขมาหารเลยนะคะนั่นก็คือเลข5ชึบชึบชึบ ไปต่อได้ไหมไปต่อได้หารต่อค่ะ หารต่อด้วยเลข3นะคะ ไปชึบชึบชึบ หารต่อไม่ได้ขีดเส้นใต้ค่ะทีนี้เลขเหล่านี้บอกอะไรเรานะคะ ตอนนี้เราต้องการหาหรม.หรม.จะไม่คูณทั้งหมดนะคะหรม.จะคือแค่5คูณ3แล้วหรม.บอกอะไรเรามาดูกันเลยถ้าเป็นแบบที่ผลไม้ไม่ปนกันนะคะเลขหรม.นั่นคือเลข5คูณ3เนี่ยจะเป็นจำนวนผล ของผลไม้ที่อยู่ในถุง นะคะ ดังนั้น ผลไม้ที่เป็นชนิดเดียวกันไม่ปนกันนะคะก็จะได้ว่าแต่ละถุงต้องมีผลไม้ในนั้น15ผลหรือคือตัวเลขของหรม.นั่นเองนะคะเสร็จแล้วคำถามข้อถามอีกคำถามหนึ่งว่าจะแบ่งได้ทั้งหมดกี่ถุงนะคะ เลขเหล่านี้แหละค่ะ2 3 4เนี่ยเป็นจำนวนถุงของผลไม้แต่ละชนิดที่แบ่งได้นะคะชมพู่จะแบ่งได้2ถุงส้มจะแบ่งได้3ถุงและแอปเปิลเนี่ยจะแบ่งได้4ถุงนะคะดังนั้นเราก็จะได้ถุงทั้งหมดว่าเป็น9ถุงนะคะนั่นคือ2บวก3บวก4นั่นเองค่ะจริงๆไม่ได้เอามาคูณนะคนละเรื่องกับครน.นะจ๊ะแต่เป็นการพูดถึงรายละเอียดที่ลึกลงไปอีกนะคะถ้าเกิดเป็นการแบ่งผลไม้แต่ละชนิดไม่ปนกันจำนวนผลจะอยู่ที่หรม.จำนวนถุงจะอยู่ที่ผลหารนะคะไปดูอีกกรณีหนึ่ง อันนี้ให้แบ่งแบบปนกันใน1ถุงจะต้องมีผลไม้ครบทุกชนิดอันนี้ตรงกันข้ามกับข้อเมื่อสักครู่นะคะใช้วิธีการหรม.เหมือนกันนะคะหารก็หารเหมือนกันเลยชึบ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  ออกมาเป็นหรมเหมือนกันเป๊ะ นะคะแต่ทีนี้สังเกตให้ดีๆข้อนี้นะคะในถุงหนึ่งเนี่ยจะมีผลไม้ทั้ง3ชนิดในถุงเดียวกันนะคะแล้วจำนวนถุงที่ได้ก็จะแตกต่างกันเหมือนกันจำนวนผลไม้ที่อยู่ในถุงก็จะไม่เท่ากับข้อเมื่อกี้นะคะเลขเหล่านี้บอกอะไรเรา เรามาดูกันเลยถ้าเป็นผลหารนะคะคือ2 3 4เนี่ยตรงนี้บอกจำนวนว่าใน1ถุงจะมีผลไม้กี่ผลพูดง่ายๆว่าชมพู่เนี่ย1ถุงเนี่ยจะต้องใส่ชมพู่เข้าไป2ผล1ถุงจะต้องใส่ส้มเข้าไป3ผลและ1ถุงจะต้องใส่แอปเปิลเข้าไป4ผลอะไรทำนองนี้นะจ๊ะ ก็จะได้ว่าแบบนี้นะคะแปลว่า1ถุงจะมีผลไม้9ผล นะคะแล้วจะได้ทั้งหมดกี่ถุงจำนวนถุงจะอยู่ที่ตัวหารค่ะหรือผลของหรมนั่นเอง ข้อนี้จะสลับกันนะคะก็จะได้ว่าเป็น15ถุงนะคะในกรณีที่ผลไม้ปนชนิดกัน2ข้อสุดท้ายนี้นะคะอย่าสับสนเนาะถ้าใครสับสนให้ลองย้อนกลับไปดูนะคะว่าเอ๊ะอันไหนถุงอันไหนผลอันไหนผลอันไหนถุงนะคะซึ่งข้อสอบออกแน่ๆออกบ่อยด้วยนะจ๊ะโอเค สำหรับวันนี้มาสรุปกันเลยดีกว่านะคะว่าการคำนวณหาคำตอบของโจทย์ปัญหาหรมและครนเนี่ยควรทำอย่างไรบ้างนะคะขั้นตอนแรกเลยเราก็วิเคราะห์โจทย์ก่อนว่าเอ๊ะข้อนี้เนี่ยเป็นหรมก็ใช้วิธีการหาแบบหรมถ้าข้อนี้เป็นครนก็ใช้วิธีการหาครนหลังจากนั้นเราก็คำนวณหาคำตอบออกมาเป็นตัวเลขแล้วก็เอามาตอบได้เลยค่ะแต่วิธีการหาคำตอบในการคำนวณหาหรมและครนก็มีตั้งหลายวิธีนะคะที่ครูจำแนกเป็นประเภทใหญ่ๆได้ก็3วิธีนะจ๊ะ วิธีไหนบ้างนะคะมาเรามาดูกันเลยนะคะถ้าเป็นวิธีแรกนะคะจะเป็นวิธีการหาตัวร่วมซึ่งหรมเนี่ยจะใช้วิธีการหาตัวประกอบร่วมแต่ถ้าครนเนี่ยจะเป็นวิธีการหาพหุคูณร่วมใช้วิธีไม่เหมือนกันวิธีนี้ค่อนข้างจะซับซ้อนนะคะแล้วก็ทำให้นักเรียนพลาดได้ง่ายนะคะดังนั้นครูไม่แนะนำแต่ถ้าใครสะดวกหรือว่าถนัดใช้วิธีนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะสามารถใช้ได้ทุกวิธีไม่มีผิดไม่มีถูกเพราะคำตอบก็จะออกมาเหมือนกันนะคะต่อไปวิธีที่2นะคะนั่นก็คือการแยกตัวประกอบค่ะการแยกตัวประกอบก็จะง่ายขึ้นและซับซ้อนน้อยลงจากวิธีแรกนะคะแต่ก็ยังพลาดได้ง่ายอยู่ดีนะคะวิธีที่ครูแนะนำเลยนะคะแล้วก็เป็นที่ยอดนิยมของทุกคนทั่วไปนะคะก็จะเป็นวิธีการสุดท้ายนั่นคือวิธีการหารสั้นนั่นเองค่ะ นะคะส่วนมากนะคะนักเรียนก็จะสามารถใช้วิธีนี้หาคำตอบได้อย่างแม่นยำแล้วก็ไม่พลาดนะคะแนะนำให้ใช้วิธีนี้เนาะเป็นวิธีการหารสั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะจบด้วยการให้การบ้านเหมือนเดิมนะคะซึ่งการบ้านเราไม่ได้เยอะเลยนะจ๊ะอย่าบ่นนะอย่าบ่นอ่ะการบ้านเราจะอยู่ในใบงานที่ 1.14 นะคะหน้า 1 และหน้า 2 นะคะเป็นใบงานสุดท้ายที่ครูได้ให้ไปนะคะซึ่งเราจะได้พบกันอีกครั้งหนึ่งในการส่งใบงานนั่นคือวันพฤหัสนี้นะคะนักเรียนจะต้องเอาใบงานสัปดาห์ที่แล้วมาส่งแล้วหลังจากสัปดาห์นี้ไปครูจะแจกแบบฝึกหัดให้นักเรียนไปทำยิงยาวไปจนถึงเดือนสิงหาคมเลยนะคะเนื่องจากสถานการณ์ไม่ค่อยดีแล้วเนาะก็จะไม่ได้เจอกันยาวเลยนะคะดังนั้นตั้งใจอย่าพยายามดองงานไว้นะคะขอฝากการบ้านด้วยเนาะ สำหรับวันนี้นะคะครูโบก็ขอจบ EP นี้ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเนื่องจากเป็น EP ที่ต้องอธิบายละเอียดแล้วยาวมากๆนะคะก็เข้าใจนักเรียนทุกคนแหละว่าอาจจะมีการเบื่อบ้างอะไรบ้างรีแลกซ์บ้างก็ได้เนาะนะคะแล้วถ้าเกิดว่านักเรียนผ่อนคลายแล้วค่อยกลับมาดูใหม่ก็ยังได้นะจ๊ะเพราะว่าคลิปวิดีโอเนี่ยครูก็ยังอยู่ใน YouTube ไม่ได้หายไปไหนนะคะถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเมื่อไหร่คงจะได้เรียนออนไซต์แล้วก็ได้พบหน้ากันจริงๆสักครั้งหนึ่งเถอะนะคะโอเคนะคะขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพด้วยนะคะเป็นห่วงทุกคนเลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า